มันต้องมีบ้างสิวะที่แต่งตัวเสร็จแล้วอะ
ไม่รู้ต้องทำอะไรเลย
สวัสดีนะสวัสดี
เออหวัดดี ฉัน
สวัสดีนะ
เมลานี่นะเธอชื่ออะไร
สวัสดีเมลานี่สวัสดีฉันชื่อ Mavis Rosier Glaus ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะคุณเมวิสเหรอ
สวัสดีนะคุณเมลานี่สวัสดีนะว่าแต่อีกคนนึงชื่ออะไรนะ เขาจะรู้ก็ตรงกูพูดโฟลเกินอ่ะ
คนนี้ชื่อคับแคบเหรอ
เขาได้พูดอะไรไหมนะฉันไม่ได้ยินเขาเลยนะ
เขาพูดอยู่นะ
บอกเขาแค่หูสักทีสองทีได้ไหมนะ
แค่หูกันหน่อยนะ
เราแค่เด็กพูดเก่งทุก
ครับโอเคแค่หูนะ
เอ้ยฉันได้ยินนายแล้วนะชื่ออะไรนะ
อ๋อ ฉันเฮเว่นอ่ะเรียกว่าเฮเว่นดีกว่า
เฮเว่นสวัสดีนะ
สวัสดี
นี่ไม่ได้ชื่อคับแคบเหรอนายโกหกฉันน่ะ
อ๋อฉันได้ยินเธอแล้วนะแต่ฉันไม่ได้ยินเมลานี่แล้วนะตอนนี้นะ
ฉันไม่ได้พูดอ่ะ
นี่
เอ้าสวัสดีนะฉันได้ยินครบทุกคนแล้วนะยินดีที่รู้จักนะสวัสดีนะ
ไม่อันนี้ไม่ได้พูด ฉันคับเค้กฉันคับเค้กน่ะ
สวัสดีนะฉันเมลานี่
สวัสดีเมลานี่
ฉันเพิ่งมาจาก USA นะ
โอ้
USA
ฉันก็เพิ่งมาจากเกาหลีน่ะ
โอ้ เอ๊ะเกาหลีเหรอเธอชื่ออะไรนะ
ใช่ฉันชื่อคัพเค้กน่ะใช่ฉันเป็นลูกครึ่งน่ะ
คัพเค้กนั่นชื่อเกาหลีเหรออ๋อลูกครึ่งโอเคนะ
เป็นลูกครึ่งละมั้ง
ใช่ นามสกุลฉันชื่อเดิมฉันคือ
ไม่รู้ หรือเขาอาจจะเป็นครึ่งลูก
ชเวคัพเค้กน่ะ
พวกเธอแบบว่าเดินทางมาด้วยกันงั้นเหรอ
ใช
ไม่เพิ่งเจอกั่นเมื่อกี้
เอ้า
อ่ะ
เป็นกันเมื่อกี้นะ
ฉันว่าแปลกๆ
ใช
ใช่เพิ่ง
แล้วน่ะ
่
เจอกันเมื่อกี้
ฉันว่าแปลกๆแล้วน่ะกำลังเนียนอยู่ใช่ไหมน่ะ
ฉันมา
กำลังเนียนกันอยู่
เปล่านะ
เนี่ย
ใช่ไหม
เปล่านะ
เนียนคืออะไร
ถ้าใช่ก็บอกว่าใช่
คืออะไรน่ะ
อ่ะ
เถอะนะ
ใช่เนียนคืออะไรนะ
เธอขำกันอยู่น่ะ
เนียนคืออะไรเนี่ย ฉันขำอะไรฉันยังไม่ได้
ฉันเปล่า
หมายถึงคัพเค้ก
ขำอะไรเลยอ่ะ
นะฉันไม่ได้ถามนะ
นะคัพเค้กขำน่ะคัพเค้กขำน่ะแสดงว่าใช่แน่เลยน่ะฉันจับ
ครับเค้ก
โกหกของเธอถูกอะ
เธอเนียนอย่างนั้นเหรอครับเค้ก
ครับแค่ไม่ทำเป็นแบบนี้อ่ะ ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน
นี่ก็เหมือนกับคับแคบอะคับแคบก็ บอกว่าตอนแรกก็ชื่อคับแคบน่ะนี่ก็บอกว่าชื่อเฮเว่นน่ะ
เอาจริงๆแล้วสรุปเนียนกันหมดเลยใช่ไหมน่ะ
ใช่นะ
พูดเบาๆหน่อยสิพูดดังเกินอ่ะฉันกำลังเนียน
ไอ้ โอเคโอเค
เออแต่จริงใช่
เป็นรุ่นพี่บ้านพับพับอยู่
อุ้ยตายจริงฉันกำลังเนียนเป็นรุ่นน้องเข้าใหม่เพราะฉันเก็บความแค้นนี้มานานอะ
อ๋อ แล้วว่าแต่แบบว่าอยู่ปีไหนกันน่ะ
เฮ้ย ฉันอยู่ปีสองบ้านสลิธีรินนะ
พี่ทองน่ะ
ปีสองสลิธีริน
อุ้ยพูดไม่ได้นะเมลานี่
พูดเบาๆได้
อยู่ปีสองกันทุกคนเลยเหรอ
ใช่
อ๋อสวัสดี
ฉันอยู่
ฉันอยู่ปีสองบ้าน
น่ะ
บ้าน
สีน้ำเงินน่ะ
ฉันอยู่บ้านงูน่ะงูน้อย
อ๋อ อ๋อแล้วอีกคนนึงล่ะ
ที่สองสีน้ำเงินเหมือนกันครับ
อ๋อสวัสดีน่ะฉันปีห้าสีแดงน่ะ
เอ๊ะ
นี่
โอ้ยตายจริง
ตาย
ไม่บอก
ฉันไม่
จริง
นึกว่าปีสองนะครับเนี่ย
ได้จะเนียนหรอกฉันแค่แบบว่าอยากหาเพื่อนเพิ่มน่ะ ใช่
ได้เลย
ฉันแบบว่าดูเด็กบ้างไหมนะ
แก้เหมือนอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่เด็กปีใหม่น่าจะยังใช้หนังสือไม่เป็นอาจจะต้องพับลง
ใช่ต้องแบบว่าไม่ต้องถืออะไรไม่ต้องทำท่าทางอะไร
อืมนั่นสิ คือ แบบว่า พอดีบ้านฉันแบบว่าเขาไม่ให้เล่นอะไรแบบนั้นน่ะใช่ ถ้าโดน
เก็บ
เห็น
เจอ
หนูเก็บ
เขาบอกว่า
ศาสตราจารย์จะดุ
ความแค้นมานะคะ
เล่นได้แต่อย่าให้โป๊ะ
ใช่
งั้นเหรอ
โป๊ะแน่เมื่อกี้เดินมาไม่เนียนสักคนเลยอะจะบอกให้
การที่เราพูดเก่งขนาดนี้ฉันว่าน้องเขาคงไม่เชื่อเราหรอกนะเราต้องแบบเป็นคนพูดจาแบบว่าไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่อ่ะ
เออ น้องๆนะ ตื่นเต้น
สวัสดีค่ะ
เนี่ยแต่เมลานี่เธอได้อยู่นะเธอได้อยู่นะเมลานี่
ฉันไม่ได้
สวัสดี
นะ
หรอ
เธอไม่ได้
ฉัน เพิ่งมาใหม่นะ
โชยนาริอะไรเธอน่ะ
ฉันกลัวจังเลย
อะไรอ่ะ
ฉันเชื่ออยู่แล้วแหละว่าแบบว่าเด็กนักเรียนใหม่คงไม่แต่งตัวเสร็จเร็วขนาดนี้หรอก
เป็นคัพเค้ก
อะไร
เอ๊ะ
แบบว่าคนที่แต่งตัวเสร็จแล้วยืนอยู่ตรงนี้กันทั้งหมดอ่ะน่าจะเป็นแบบว่าที่อยู่มาก่อนทั้งนั้นเลยเนี่ย ฉันรู้เลย
เออใช่นะครับ
ฉันจะไปเนียนอยู่ในไปแอบอยู่ใน
ไปแอบไหมอะไปแอบไหม
รถไฟอ่ะแล้วฉันก็จะรอน้องๆเดินออกมาก่อนแล้วก็ค่อย
ไปแอบอยู่ข้างหน้า
แล้วค่อยไปจะเอ๋อ่ะหาเพื่อนอะไรเงี้ย
แบบว่าเสื้อยับยุยี่กันทั้งสองคนเลยนะผู้หญิงนะทั้งคัพเค้กทั้งเมลานี่เลยนะ
กำลังคิดอย่างนั้น อ๋อเสื้อฉันยับเหรอเดี๋ยวฉัน
ใช่ใช่ใช่
ลอง
พี่ด้วยอ่ะพี่ด้วยอ่
ขอรุ่นพี่ก็ยับ
ถอด
ะ
นะคะ
แว่นหรือว่า
สักหน่อยได้ไหม แต่ว่าจัดเสื้อผ้านิดนึงได้ไหมครับ
ลองเอาหมวกมาเช็ดเช็ดดู
โอเค
หายไหม
พี่ไม่สวยแล้วนะ
ไม่หายเลยนะ ทั้งสามคนเลยเนาะ
ไม่หายทั้งคู่เลยอะ
ฉันว่าฉันจะไปแต่งตัวใหม่สักหน่อยนะเดี๋ยวฉันมานะ
อืมทำใจนะ
ได้แล้ว
ได้เลย
ไปใส่สีดำดีกว่าจะได้ใส่มงกุฎอยากใส่มงกุฎไปเอิด อยากเอิดมงกุฎ อยากเอิดมงกุฎเว้ย อุ้ยมีคนอยู่แถวนี้สินะ เป็นสีดำ แล้วก็รองเท้าดำ รองเท้าขาวก็ได้นะจริงๆ จบเสร็จ เรียบร้อย ไวเวอร์ เพราะว่าหนูจะใส่มงกุฎนะมงกุฎอันนี้ใช่ แขนขาดด้วยแต่ช่างมันเถอะ มาหม่ำแล้วครับมาหม่ำเรียบร้อย เอาคัพเค้กไปไหนอะ
949ไม่รู้ครับเค้กก็แต่งตัวใหม่
ไม่น่ารีบเข้าเลยว่ะแชท น้องๆเขายังแต่งตัวไม่เสร็จเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
พี่มาพร้อมมงกุฎเลยอ่ะ
ใช่ฉันไม่ได้อยากปลอมตัวอะไรขนาดนั้นอะ
แต่จริงๆผมก็ไม่ได้เนียนนะแต่ว่าไอ้ครับเค้กอ่ะเขาอยู่ดีก็เรียกผมครับแคบเฉยเลยผมงง
<laughs> เออแต่งนานเกินอะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะไว้เจอกันอะ
ได้เลยครับพี่เมวิส
ไว้เจอกัน นายนั่งสบายเกินไปหรือเปล่านะฮะ เป็นเปอร์ปะวะเออใช่
ได้ยินไหม
อืม
สบายตรงไหนอะ
นายดูเอน ไปทั้งตัวเลยนะแทบจะไหลลงเก้าอี้แล้วนะ
เรื่องสบายดีอะ
น้องๆยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ไม่รู้เลยอะ
ช้าชะมัด เป็นน้องที่นายรู้จักเหรอ
หืม
เป็นน้องที่นายรู้จักเหรอ
ใช่
อือฮึ เฮ้ย ฉันไม่น่ารีบเดินทางมันเลยเนี่ย
ผมรอ วิลเลียมอีกคนด้วยอะไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี่ย
วิลเลียมอีกคนเหรอ เห็นเขาส่งจดหมายมาหาฉันอยู่นะก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
ใช่
กำลังเดินทางมาจาก เบอร์มิงแฮมน่ะ ใช่
วันนี้มาหรือเปล่าอะ
เห็นว่ามานะวันนี้น่ะ
นั่นเหรอ
ดีใจด้วยนะจะได้มีน้องสาวกับเขาสักทีเนี่ย
ชื่อพี่สาวยังไม่มาเลยอะน้องมาแล้วอ่ะ
พี่สาวนายป่วยไม่ใช่หรือไงเนี่ย
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวสักปีการศึกษาเขาคงจะ หายแล้วก็ มาเรียนได้
เศร้าชะมัดไม่มีพี่
แต่นายก็มีน้องแล้วนี่ไง เอาว่าเดี๋ยวฉันไปเดินเล่นก่อนละกันถ้าน้องมาก็ส่งจดหมายหาฉันแล้วกันนะ นั่งเฉยๆไม่มีอะไรทำ
ใช่ อย่าซนเยอะล่ะ
ฉันเคยสนให้นายเห็นเรื่องไงนะเวสเปอร์
บ่อยอ่ะพี่อ่ะชอบซน
ไม่นะ หนูซนตรงไหนอะแชท หนูซนตรงไหนวะ ไม่น่ารีบกลับมาเลยว่ะ ว่าไม่มีอะไรทำง่วง ลุงนี้น่าจะแบบอยู่ต่ออีกสักหน่อยแล้วค่อยกลับมาตอนประมาณแบบ สองทุ่มครึ่ง อะไรอย่างงี้ น่าจะแต่งตัวเสร็จกันพอดี พัมกินเหรออ๋อไม่ใช่ โนมิสเตอร์พัมกิน เพลงเขาจะหลับหรือว่ากูจะหลับเองวะ พี่ก็ไม่มีโจเคนอ่ะโอ้โห พูดแบบนี้เอามีดมาแทงกันเลยดีกว่าเอาจริงเหอะ พวกเธอไม่กลัวรถชนหรือไงเนี่ย นี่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  เชื่อฟังกันน้อยเชื่อฟังกันน้อยเดี๋ยวเราก็ชนตุ้มตามหรอกอีหนู ฮันแน่ เขาได้พูดอะไรปะวะ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจ
อืมงั้นไปสิ
ยังจดจำทุกเรื่องราว ภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันไม่เคยได้เจอไม่มีเธออีกแล้ว ไม่เห็นรถสักคันเออซาถูกขอยรถชนมึง นี่ตรงนี้เลยจุดแรก ที่เป็นจุดเริ่มต้นเอาหนึ่ง ร้องไห้ทำไมครับไม่ร้องแล้ว
อันนี้เป็นรุ่นพี่น่ะโจเค
ชื่ออะไรน่ะ
อีกแล้วเหรอนี่ผมเจออีกแล้วเหรอเนี่ยนี่ผมเจออีกแล้วใช่ไหม
เจอใครฉันเพิ่งเจอกับคุณครั้งแรกนะ
ก็เมื่อวาน
คุณชื่ออะไร
เราเจอกันที่นี่หรือเปล่า ที่ร้านอ่ะ
คนละเมวิสหรือเปล่าน่ะอันนั้นเมวิสปี
ฮะ
อ้าวไม่ใช่พี่เมวิทคนนี้เหรอ
สองน่ะ
อ๋อ
อันนี้เมวิสปี
ฉัน
ขอโทษครับขอโทษครับ
สามน่ะ
ไม่ต้อนรับไม่ต้อนรับเลยคุณแม่ อะไรคือไม่ต้อนรับก่อนคุณแม่ คุณแม่ต้อนรับหนูหน่อยเถอะ สวัสดีครับ มา คิดถึงน้องชายค่ะคิดถึงน้องชายคุณแม่ ใช่มี4 คนตอนนั้น
คิวท้องทุกวันเลย
พี่เมวิทสวัสดี
สวัสดี
ได้ยินไหมนี่ พี่เมวิท
สวัสดีว่าไง สวัสดีว่าไงน่ะ
พี่เมวิทได้ยินไหม
ว่าไง
ผมฝาก ขนมช็อกโกแลตให้ เวสเปอร์แล้วนะ
เขาบอกเขาได้ยินอ่ะ
โอเคครับงั้นไว้เจอกัน
สวัสดีครับรุ่นพี่เมวิทเจอกันครับ
สวัสดีค่ะรุ่นพี่ไว้เจอ
W ไปก่อนเลย
ครับ
กันค่ะ
จากแถวนี้ก็สามารถพักได้หมดเลยนะ
หน้าต่างนั่นจำได้ปะที่หนูแบบแกล้งว่ามีคุณยายอะ <laughs> นั่นคุณยายทางหน้าต่างฝั่งซ้ายบนเจอหน้าทักทายคุณยายเขาสิ
เอ๊ะ โอ้คุณยายไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ไหนว่าคุณยาย
เขาตอบหรือเปล่าน่ะคุณยายเขาคุยด้วยหรือเปล่าน่ะ
ไหนคุณยายอ่ะ ผมยังไม่เห็นคุณยายเลยอ่ะ
คุณยาย
นายลองทักทายสินั่นไงยืนอยู่บนหน้าต่างชั้น2นู่นน่ะเห็นไหมน่ะ
คุณยายคือคนไหนเหรอคะ
ใช่นายไม่เห็นหรอ
ใช่นายไม่เห็นหรอ นายลองทักทายดูสิ
ไหนอ่ะ ไม่เห็นผมไม่เห็น
นู่นน่ะ
นายทักทายไปสินายอาจจะสายตาไม่ดีนายทักทายคุณยายเขาไปสิ
ทักทายว่าอะไรอ่ะ
เออ
ก็สวัสดีครับคุณยายไงคุณยายเขายืนอยู่น่ะ
สวัสดีครับคุณยายไหนอ่ะ
เออทางไหนนะ
โอ้สวัสดีนะจ๊ะเด็กน้อยทั้งหลาย
ใช่
<laughs>
นะนายได้ยินเสียงคุณยายเขาตอบยัง
ใช่น่ะคุณยายเขาตอบนายแล้วน่ะเมื่อกี้น่ะ
เออ ผมได้ยินละ
เด็กน้อยมาทำอะไรกันตรงนี้เหรอจ๊ะ อ๋อ หนูพาน้องๆมาเดินเล่นนะคะคุณยาย ใช่
ใช่ค่ะน้องๆเขาอยากแบบว่าสำรวจลอนดอนนะคะคุณยาย
อ๋อ ก็ระวังด้วยนะจ๊ะ เดินกันก็ระวังด้วยนะ มันมืดนะจ๊ะ รถก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ระวังด้วยนะ
เอ๊ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณยาย
เกี้ยวเกี้ยวหน้าคนยาย
กิ้วกิ้วด้วยเหรอ
เอ๋กิ้วกิ้วคืออะไรนะจ๊ะ ฉันไม่เข้าใจนะ จำได้ปะที่หนูแบบว่า ให้น้องมาดูต้นไอ้ไม่ใช่ต้นดิอะไรนะไอ้รูปปั้นน่ะ นี่ล่ะ นายรู้หรือเปล่า นายทั้งคู่น่ะ ว่า รูปปั้นนี้รูปปั้นใครน่ะ
แล้วรุ่นพี่รู้หรือเปล่า
ฉันรู้แต่ฉันไม่บอกน่ะ ฉันให้นายเดากันเองน่ะ
แต่ผมยังไม่อยากรู้อ่ะ
แล้วก็มายืนทะเลาะกันตรงนี้ต่อกับไอ้คนนั้นน่ะ
หนูฉันต้องขอโทษด้วยนะนาย
ใช่
แต่นายอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นนะ
โจเค โอ้ฉันไม่เคยทำแบบนี้กับใคร
อืมผมเขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ดูดีเลยทีเดียว
ใช่เท่
อันนี้นายประชดหรือเปล่าเนี่ย
เขาจะ
เท่จริงๆอ่ะ
เขาใช้คำพูดไม่ค่อยเก่งนะ
It's been a long day without you, my friend. <laughs> จุ๊บหน่อยเพื่อน จุ๊บ เพื่อนเศร้าเหรอ ฉันก็เศร้าเหมือนกันนะ แง้วอย่างเงี้ย แง้วคุณรู้จักต้นไม้กินคนไหม
ไม่รู้จักครับ
ง้าว
แง้ว พุ่มนี้เลยจำได้ แล้วตรงนี้ก็นี่เลย บัวลอยจะเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหน แล้วก็มีตรงนี้ โนลินโนลินเพื่อนรัก มาไหมวันนี้ ตรงนี้บรรยากาศสดใสท้องฟ้าสดใสแจ่มใสไหนวะ
OR
คือจะบอกว่าวันนี้อากาศดีมากแบบนี้หรือเปล่า
นี่เลยตรงนี้แหละจำได้ มาไหมมาโรงเรียนไหมมาโรงเรียนไหม ไม่น่าว่ะเพื่อนนอยอ่ะคิดถึงนิกอ่ะไม่ได้เจอนิกนานมากอ่ะไม่คิดถึงโนนะไม่ได้คิดถึงโนลินนะคิดถึงนิโคลัส คิดถึงนิโคลัสวิปไม่ได้คิดถึงโนลินหรอก ใช่ที่คนที่เจ้าชู้เจ้าชู้หน่อยอ่ะใช่ค่ะใช่คนนั้นแหละ คนนั้นเลยอ่ะที่แบบเปลี่ยนสาวแต่ละปีการศึกษาไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ เจ้าชู้กี่โมงนอนอย่างเดียว ไปเจ้าชู้สาวมักเกิลแทนไงคนเนี้ย แบบสาวเมืองเวทเขารู้กันหมดแล้วว่าแบบนิโคลัสเขาเจ้าชู้เนี่ยนิโคลัสเขารอเด็กใหม่ปีนี้เข้าอยู่นะเขาถึงจะกลับมา แต่ถ้าแบบ ถ้าเป็นคุณโนลินน่ะเขาจะนู่นเขาไปสายมักเกิลเลย อันนี้อย่าไปบอกใครนะ สรุปนิกออกอีกคนเพราะกลับไปไล่ตีหัวคนอื่นอยู่ไม่ได้นะ จะไม่เหลือใครแล้วเนี่ยเมวิสอ่ะ เพื่อนๆส่วนมากเขาก็อยู่กับ นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ โรเบิร์ตบอนนี่ อยู่ตรงฝั่งนู้นหมดเลยหมายถึงว่าอยู่กับ จูซะส่วนใหญ่ หนูไม่ค่อยมีเพื่อนเล่าเดี๋ยวนี้ เพราะลาเซล่าก็ไม่อยู่แล้วไง ใช่ฉันคิดถึงมากๆนิโคลัสวีฟเพื่อนรักของฉัน ไอ้เหี้ยพูดแล้วมันเศร้านะเว้ยแบบว่า ตื่นมากูก็อยู่คนเดียวไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ค่อยอยากตื่นเท่าไหร่เลย จะเหลือแต่เพื่อนบ้านอื่นแล้วเพื่อนบ้านอื่นเขามีกลุ่มเป็นของตัวเองอะ หนูตื่นทีไรหนูแบบเพื่อนกูไปไหนวะอะไรเงี้ย เพื่อนไปไหนหมดวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีเพื่อนไง ใช่ใช่ใช่ที่หนูตื่นจะแบบจะกลับมาตื่นบ่อยๆเพราะหนูจะทำงานสภาเนี่ยแหละ ไม่ใช่หมายถึงในเมืองครับหมายถึงในเมืองช่องแชทเป็นที่หนึ่งสำหรับหนูอยู่แล้ว first one in my heart อะช่องแชทอะแต่เวลาซ้ำคนเนี่ยซ้ำเก่งเหลือเกิน พอบทจะซ้ำอะสามัคคีกันชิบหาย โลพี่น่าเศร้าจังโอ้นั่นน่ะดิ เรื่องซ้ำงานถนัดขอบคุณนะ มีหมอกด้วยเอาดิ หมอกคือตัวแทนโจเคใช่ไหมที่บอโอบกอดเราไว้ถูกปะ เปล่าก็แค่หมอกขอบคุณนะ ใช่ใช่ใช่สงสารเหมือนกันไฮยาซินอะ แล้วแบบนี้ตอนยืนอยู่ตรงมุมห้องใครจะเดินมาถามมาพี่เป็นอะไรหรือเปล่าโอ้โห เชื่อ อย่าซ้ำร้อยกันได้ปะวะ มันอุตส่าห์ดีขึ้นแล้วอะไม่อยากร้องไห้แล้วนะ อย่าพากันแบบว่า อันนี้ได้ปะวะขอร้องแหละ เมื่อวานยังร้องอยู่เลยนี่เมื่อวานร้องเพราะว่าเพลงปะ คิดถึงน้องมาก ขอจดหมายหน่อย พี่เมวิสขอจดหมายหน่อย วันนี้อากาศดีมากท้องฟ้าสดใส อย่างเงี้ย